สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ บ้านขุนวางครับ วันนี้ก็เป็นวันเด็กแห่งชาติ แปด มกราคม หกห้า ครับ ผ่านประตูของศูนย์วิจัยเข้าไปประมาณ ห้าสิบ เมตร เลี้ยวซ้าย เราก็จะพบกับสนามหญ้าทางด้านขวามือแบบนี้นะครับ เดินเข้ามาอีกประมาณ หกสิบ เมตร ตรงสามแยกเราก็จะพบกับ ดอกพญาเสือโคร่งหรือ ซากุระเมืองไทยนะครับ บริเวณนี้ดอกซากุระก็กำลังบานสะพรั่งเลยนะครับ เดินเข้าไปชมซากุระด้านในกันครับ คนที่เขาเดินไม่ได้เขาก็ยังอุตส่าห์มาเที่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ขาดีอย่างเราพอเดินไหวก็รีบมาเที่ยวกันซะก่อนที่จะหมดเรี่ยวแรงเดินไม่ได้นะครับ เราเดินมาได้ประมาณ เจ็ดแปดร้อย เมตร ก็จะพบกับอุโมงค์ซากุระนะครับ ซากุระบริเวณนี้ยังไม่บานเต็มที่นะครับ คงต้องใช้เวลาอีกสัก ประมาณ สี่ห้า วัน ก็จะสวยสดงดงามนะครับ แต่ถ้าหากว่าเลยช่วง กลางเดือนไปแล้ว ดอกซากุระก็คงจะเริ่ม จืดจางลงนะครับ แล้วพบกันที่ศูนย์วิจัยเกษตรหลวงขุนวาง ยังไงก็อย่าให้เกินวันที่ สิบสอง สิบสาม มกราคมนี้นะครับ